ชาวเน็ตจับโป๊ะน้องชายกานาโชปล่อย line up 11 ตัวจริงก่อน official ต้องบอกเลยว่ามันเป็นประเด็นที่ร้อนเผาในช่วง 2-3 วันที่แล้ว ซึ่งน้องชายกานาโชเนี่ยได้ถูกชาวเน็ตเนี่ยจับโป๊ะว่าเป็นคนปล่อย line up 11 ตัวจริง ก่อนที่เพจ Official ของ Manchester United เนี่ยจะออกมายืนยัน ซึ่งในช่วง 7-8 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยซามูเอล รักเฮิร์ต ก็เพิ่งโพสต์ line up 11 ตัวจริงของ Manchester United พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งการรั่วไหลครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่ เรามาพูดถึงโรเบโตน้องชายของกานาโชกันหน่อยดีกว่า มันเริ่มต้นจาก Account หนึ่งในแพลตฟอร์ม X นะ ต้องบอกว่า Account นี้ที่ใช้ชื่อคำว่า J เนี่ย ได้บอกว่าน้องชายของกานาโชเนี่ย เป็นคนปล่อยข้อมูล line up 11 ตัวจริงออกมา โดย Account หลักของน้องชายกานาโชอย่างโรเบโตกานาโชเนี่ย ก็ได้แปะลิงก์หน้า bio คำว่า The HQQ ซึ่งมันไปตรงกับ Account ที่ชื่อว่า The United HQ หน้า bio ก็แปะลิงก์ The HQQ เช่นเดียวกัน ซึ่งทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเชื่อมโยงไปว่าน้องชายของกานาโชเนี่ยเป็นแอดมิน The United HQ โดย Account ที่ชื่อว่า The United HQ เนี่ยเจ้าตัวได้ลง line up 11 ตัวจริง โดยแบบถูกต้องหมดเลย และโพสต์ก่อน Official ของสโมสรเนี่ยจะออกมาโพสต์ก่อน 1 ชั่วโมง ซึ่ง line up มันตรงกันทุกอย่าง และ line up ทุกครั้งที่เจ้าตัวเนี่ยลงเอาไว้แบบว่าเหมือนรู้ว่าตัวเองอยู่ในสโมสรนะ ในนัดนั้นๆจะมีกานาโชลงเป็น 11 ตัวจริง ก่อนที่ Account อย่าง The United HQ เนี่ยจะออกมาบอกทีหลังว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับน้องชายกานาโชและก็ตัวกานาโช จนนายเจเนี่ย Account J เนี่ยก็ได้โพสต์รูปในการคุยแชท ว่าทุกอย่างมันไม่ใช่กานาโชนะ แต่ชายที่คุยด้วยเนี่ยกลับบอกว่า อามัดเดียโลเป็นคนปล่อยข่าว 11 ตัวจริง ซึ่งทำให้แฟนบอลหลายๆคนรู้สึกเริ่มงงงวยว่าจริงๆมันเป็นน้องชายกานาโช หรือเป็นอามัดเดียโลซึ่งถ้าจะทำให้มันเชื่อมโยงกันระหว่างอามัดกับกานาโชเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะเคยมีเรื่องบาดหมางกันอยู่ ซึ่งตอนนั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาตอนนั้นเป็นยุคของเอริก เทน ฮากคุมทีม ตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับบอร์นมัธ และจบไปที่2-2 แต่กานาโชเนี่ยถูกเอริก เทน ฮากเปลี่ยนตัวออกแล้วเอาอามัดเดียโลลงแทนทำให้กานาโชรู้สึกไม่พอใจ โดยหลังจบเกมเนี่ยกานาโชได้ไปกดไลค์ทวีตหนึ่งที่เป็นทวีตวิจารณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวของเอริก เทน ฮากที่คุณไม่สมควรจะให้กานาโชออกแล้วเอาอามัดเดียโลลงกานาโชไปกดไลค์ทวีตนั้น และหลังจากนั้นอามัดเดียโลเนี่ยก็โพสต์ IG Story เป็นภาพที่เจ้าตัวลงสนามพร้อมกับอิโมจิรูดซิปหุบปาก ทุกอย่างนี้มันเป็นข้อสมมติฐานในการเชื่อมโยงว่าเขาทั้งสองคนไม่กินเส้นกันหรือเปล่า ซึ่งเราได้เห็นในหลายๆนัดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ในพบที่พบกับเชลซีหรือพาวเซนเนี่ยเรามักจะเห็นกานาโชไม่ค่อยได้ส่งให้อามัดเดียโรในจังหวะที่อามัดเดียโรเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า แต่ในนัดที่ย้อนกลับไปก่อนนั้น อันนี้คือสมมติฐานนะ เราก็ได้เห็นอามัดเดียโรกับกานาโชเนี่ยไปนั่งท่าดีใจบนป้ายด้วยกัน ซึ่งเจ้าตัวอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอย่างที่ผมได้พูดออกไป จริงๆ หรือทั้งคู่อาจจะมีปัญหาและเคลียร์ใจกันแล้ว อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งตอนนี้ชาวเน็ตเริ่มสงสัยในตัวกานาโชกับน้องชายของเขาในการปล่อยข่าวรั่วไหลออกมาสู่โลกอินเทอร์เน็ต เอ้า แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย